ร่วมแบ่งปันความรู้โดย
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราสองคนในรายการ
สวัสดีค่ะ
Admissions Gang
Admissions Gang เราจะมาอัปเดตข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวในวงการการศึกษา
ใครมีคำถามใครมีปัญหาเรามีคำตอบให้น้องๆเสมอ
ร่วมรุ้นร่วมเชียร์นะคะ และมุ่งสู่คณะในฝันไปกับตัวแทน AdGang 59
ซึ่งในช่วงแรกนะคะอยู่กับพี่นัตตี้ธนานันท์คนสวยคนเดิมเพิ่มเติมคือน้ำหนัก
แล้วก็อยู่กับพี่ปั๊มประวันรัตน์วันนี้มาพร้อมกับเขากวางน้อย
ใช่แล้วค่ะ เพิ่มเติมก็คือมีกวางมาด้วย เพราะว่าอะไรเอ่ย
ๆใช่
เพราะว่า we wish you a Merry Christmas we wish you a Merry Christmas we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year
You are Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry and a Happy New Year. ต้องบอกว่าเราสองคนนะคะขอ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ก็ปีใหม่นี้นะคะ เรามาเริ่มต้นเรื่องราวดีๆ ค่ะ ด้วยเรื่องของแวดวงการศึกษาไม่ว่าจะเป็นคลังความรู้
ค่ะ
เทคนิคการสอบ และเส้นทางตัวอย่างพิชิตความฝันกับน้องๆตัวแทนแอดแก๊ง59
บอกได้เลยนะคะว่าน้องๆเนี่ยเตรียมตัวจะมันนะคะจากกิจกรรมนะคะจากทรูปลูกปัญญา และบอกได้เลยว่ากิจกรรมดีๆนะคะ จะมาพร้อมกับคารวานความรู้อีกมากมายตลอดทั้งปีแน่นอนจ้า
แค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ ว่าแต่ว่าปีใหม่นี้เรามีอะไรมาฝากน้องๆกันบ้างคะ
วันนี้นะคะเราก็ได้รวบรวมภาพบรรยากาศนะคะ แล้วก็ plan ทั้งปีเนี่ยของน้องๆแอดแก๊ง59นะคะมาฝากที่สำคัญเนี่ยเรานะคะจะได้รู้ว่าน้องๆเนี่ยเขาจะเดินทางนะคะ ไปสู่เส้นทาง admission เนี่ยยังไงบ้าง
หลายๆคนนะคะก็วางแผนการสอบไว้แล้วค่ะ ส่วนบางคนเนี่ยก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ ผลสอบที่กำลังจะออกในหลาย ๆ ที่
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะร่วมแบบเป็นกำลังใจ อยากจะโอ๊ยสู้ๆนะคะน้องๆแอดแก๊ง59นะคะ สามารถติดตามน้องๆเนี่ยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะ Admissions by True ปลูกปัญญาจ้า
แล้ววันนี้ค่ะพิเศษมาก ๆ เลยนะคะเราเตรียมมาเพื่อน้อง
ค่ะ
ๆ เลยค่ะ กับ 9 เคล็ดลับเตรียมตัวสอบ Admissions มาฝากกันด้วยค่ะสำหรับน้อง
ว้าว ใช่แล้ว
ๆ ม.4 ม.5 นะคะ ที่กำลังจะเตรียมตัว Admissions เนี่ยสามารถมาฟังเคล็ดลับจากพวกเราได้เลยในวันนี้
แล้ววันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากน้องๆ ไหนใครอยากเป็นด็อกเตอร์นะคะได้โปรด
หนู
put your hands up ทำไม
อยากเป็นหมอค่ะ
หมอดูหมอเดาหมออะไร
หมอดู และถ้าใครนะคะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองอยากเป็นหมอนะคะ
ค่ะ
เราก็มาพบกับกิจกรรมดีๆ จากค่ายของพี่หมอมอขอนแก่นกันได้เลย พร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ Med Camp KKU ค่ายสานฝันฉันจะเป็นหมอครั้งที่ 18 กับธีม Med Outbreak Stay Brave Stay Strong Stay Alive ค่ายที่จะทำให้น้องๆม.ปลายเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นม.6 และมาสัมผัสชีวิตของนักศึกษาแพทย์จริงๆ ว่าเมื่อมาเป็นนักศึกษาแพทย์แล้วจะต้องพบกับอะไรบ้าง ทั้งนี้พี่ๆสโมสรนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ยังเตรียมกิจกรรมสนุกๆและคำตอบมากมายให้กับน้องๆที่กล้าเข้ามา แต่งานนี้จะมีอะไรพิเศษอีกนั้น ถ้าอยากรู้ก็สมัครกันเข้ามาเลย รับรองว่าสนุกแน่นอน เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 8 มกราคม 2559 และจัดกิจกรรมในวันที่ 5 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2559 ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่างานนี้นะคะ รับเพียงแค่ 120 คนเท่านั้น ถ้าใครอยากเป็นหมอนะคะ
ค่ะ
ห้ามพลาดกิจกรรมนี้อย่างเด็ดขาดเลย
ใช่แล้วค่ะ พี่นัตตี้ค่ะ ในเนื่องในโอกาสแบบว่า
ค่ะ
New Year's แบบนี้นะคะพี่ปั๊มเนี่ยก็มีรับตรงมาฝากน้องๆเช่นเคยแต่ต้องบอกเลยว่ามาจุดๆนี้นะคะสำคัญมาก
ทำไมคะ
ถ้าน้องๆเนี่ยฟังนะคะ น้องๆอาจจะได้มีที่เรียนเลยโดยที่ไม่ต้องรอ admission ด้วย
นี่แต่ว่าจะมีที่ไหนคณะอะไรกันบ้างจะตรงใจน้องๆหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ รับตรง 59 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิทยาลัยศิลปะ สื่อและเทคโนโลยี เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2558 ถึง 29 กุมภาพันธ์ 2559 จำนวนรับนะคะ 90 คนค่ะ
รับตรง 59 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี พระจอมเกล้าพระนครเหนือโครงการรับตรง เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ปี 58 จนถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 59 รับทั้งหมด 2,780 คนค่ะ
รับตรง 59 มหาวิทยาลัยขอนแก่น ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์โครงการพิเศษรอบที่ 1 เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม 2559 ถึง 4 มีนาคม 2559 จำนวนรับ 200 คนค่ะ
รับตรง 59 มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง หลักสูตรกายภาพบำบัดบัณฑิต เปิดรับสมัครนะคะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงวันที่ 22 มกราคม ปี 59 รับทั้งหมด 30 คนค่ะ
น้องๆ นะคะ สามารถดูรับตรงของสถาบันต่างๆ ได้ง่ายๆ เลยค่ะพี่ปามเพียงคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรา
ค่ะ
www.trueplookpanya นั่นเองนะคะ รับรองว่ามีทุกคณะมีทุกที่ที่เปิดรับตรงแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยากจะรับคลังความรู้เพิ่มคลังข่าวสารเพิ่มเนี่ย สามารถติดตามได้ที่ Facebook ของเรานั่นเอง คือ Admissions by True ปัญญา หรือว่าทาง Twitter นะคะ Admissions True บอกว่าไป follow กันได้เลยนะจ๊ะ
ตอนนี้ค่ะได้เวลามาอัปเดตเส้นทางชีวิตของน้องๆ AdGang59 กันแล้ว
ใช่เลยค่ะพี่นัตตี้ ถ้าอย่างนั้นจะรอช้าอยู่ใหญ่ แต่ว่าพักสักครู่เอ้ยสักครู่
สักครู่
แล้วไปติดตามกันนะคะ
เอ้ยถูกแล้ว
สำหรับน้องๆ AdGang59 ทั้ง 12 คน ก็ได้มีการวางแผนและเริ่มเดินทาง และเตรียมพร้อมสู่การแอดมิชชั่นแล้ว แต่ละคนจะเลือกเดินทิศทางไหน และจะถึงเป้าหมายได้อย่างไรไปติดตามกันเลยครับ สำหรับน้องๆ 4 ตัวแทนหลักอย่างน้องมัดมุก ที่มีความฝันอยากเป็นแพทย์ ก็ได้มีโอกาสไปเรียนรู้กับอาชีพที่ชอบในโรงพยาบาลจริง
การเรียนเนี่ยเป็นการเรียนต่อเนื่อง พอผ่าตัดเสร็จ เราก็คนไข้ไปอยู่ที่ตึก แล้วก็ไปดูแลคนไข้หลังผ่าตัดเรียกได้ว่านี่เป็นการเรียน เอาความรู้ที่เราเรียนมาใช้จริงนะครับ อาจารย์ก็จะสอนจริงนะครับงั้นตรงนี้ก็เป็นการได้ฝึกปฏิบัตินะนี่ก็เป็นลักษณะการเรียนแพทย์นะครับซึ่งอาจจะแตกต่างจากสาขาอื่นนะครับ
พร้อมทั้งกำลังใจสุดพิเศษจากเพื่อนและพี่ๆติวเตอร์
เขามีความฝันที่ใหญ่อยู่แล้วแบบ ก็น่าจะกดดันนะคะแล้วก็ เห็นบอกว่าจะมีไปซิ่วอะไรอย่างนี้
คณะที่เพื่อนเลือกค่ะมันค่อนข้างจะสูงแล้วก็ตอนนี้เห็นเพื่อนแบบเริ่มมีท้อบ้างเริ่มแบบเหนื่อยบ้างอะไรเงี้ย
ในช่วงรับตรงก็ได้ไปลองสนามสอบที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นในคณะแพทยศาสตร์และมหาวิทยาลัยศิลปากรในคณะเภสัชศาสตร์
แล้วที่ไปสอบหมอเป็นไงบ้าง
โห ยังเหนื่อย แบบ2 อาทิตย์ติดกันตอนแรกไปขอนแก่นแล้วก็หยุดกลับมาพักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไปบูรพาต่อ คนสอบเยอะมากแล้วก็เดินทางเหนื่อยมากๆแต่ก็ดีได้เที่ยวนิดหน่อย
เหนื่อย การแข่งขันมันสูงอ่ะ
อืมใช
หมอ
่
และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอลุ้นผลสอบวิชาสามัญและผลทดสอบกสพท.ที่จะถึงนี้ ส่วนน้องแพรอติการที่มากับความฝันที่อยากจะทำงานด้านบัญชีแบบคุณย่าและอยากมีอาชีพที่มั่นคงน้องจึงมีความฝันที่ชัดเจนมากและพกพาความมั่นใจมาตั้งแต่รอบออดิชั่น
เราอยากทำงานเกี่ยวกับทางด้านตัวเลข เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบคิดเลข ชอบบริหาร มีความเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าการที่เราได้เรียนบัญชีเนี่ยมันจะทำให้เราจัดการบริหารทรัพยากรเงิน หรือว่าอะไรทุกอย่างในชีวิตเราให้มันดีขึ้นได้ แล้วเราก็จะได้เขาเรียกว่าพอเรามีความรู้เราจะได้ไม่โมโหอะไรง่ายๆค่ะ เพราะว่าเหมือนเรามีหลักการอะไรในหัวเราอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นน้องแพรก็ได้พกพาความรู้และความมั่นใจลงสนามสอบสมาร์ทวันเพื่อเตรียมพร้อมสอบเข้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และสนามสอบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต่อไปตอนนี้เหลือเพียงทางมหาวิทยาลัยเปิดรับสมัครเท่านั้นครับ และน้องอีกคนหนึ่งที่ถือว่ามีความสามารถรอบด้านอย่างน้องแนนมาพร้อมเป้าหมายที่ชัดเจนกับคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้เรียนรู้งานในด้านที่สนใจแถมโชว์ทักษะด้านภาษาจนหลายคนแอบชมกันเลยทีเดียวครับ
Yes, I can add more news. If you want me to use pages, I can also.
What we want to do next is we want to access this application. I don't know if it's possible. So we access from London and then we can give you back the feedback after the meeting.
Yes, so this is my URL.
Yeah, cool.
แต่พิเศษไปกว่านั้นเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาน้องก็ผ่านการคัดเลือกด้วยความสามารถพิเศษและรับทุนเพชรพระจอมเกล้ากับคณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เราก็ขอแสดงความยินดีกับน้องแนนและครอบครัวด้วยนะครับ มาดูฝั่งสาวน้อยหน้าหวานอย่างน้องนิ้งสาวนครปฐมกับความมุ่งมั่นที่อยากเป็นคุณครู
อ่านหนังสือแล้วสนุกจริงๆ รู้ไหมกุ๋งกิ่งรักหนังสือจังเลย ไหนใครชอบอ่านหนังสือบ้าง วันนี้พี่นิ้งเล่านิทานจบแล้วเป็นไงคะสนุกไหม แรงบันดาลใจก็น่าจะเป็นแม่ค่ะ แม่เคยเป็นครูพี่เลี้ยงเด็กอะค่ะ สอนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็อยากแบบว่าสอนหนังสือเด็กบ้างแบบเผื่อมีเด็กๆมาติด <laughs>
โดยน้องนิ้งได้สมัครสอบที่มหาวิทยาลัยศิลปากรตามที่ตัวเองฝันไว้และรอประกาศผลในเดือนมีนาคมนี้อย่าลืมเอาใจช่วยน้องนิ้งของเราด้วยนะครับ สำหรับตัวแทนที่เหลืออีก 8 คนก็มีความมุ่งมั่นกับความฝันไม่แพ้กัน ถึงบางคนอาจจะค้นพบตัวเองได้ช้า แต่ก็สามารถพลิกวิกฤตกลับมาเป็นโอกาส และ upskill เพิ่มเติมเพื่อพิชิตคณะในฝันกันอีกครั้งอย่างน้องเนย ที่อาจมีความฝันที่ไม่ชัดเจนในช่วงแรก
เหลืออะไรบ้างเนี่ยที่ตอนนี้อยู่ในเป้าหมายของเราอ่ะ
ค่ะตอนแรกมันจะมีอักษร
อักษรไปยัง
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วหมอไปแล้ว
ไปแล้ว
ก็เหลือนิเทศอย่างเดียวดิ
ไม่ค่ะ ตอนนี้มีเศรษฐศาสตร์มาเพิ่มอีกอันหนึ่ง
มีมาเพิ่มด้วยตอนนี้ก็เป็นสองอันใช่ไหมก็คือ
<laughs> ค่ะนิเทศเกษตรศาสตร์
นิเทศเกษตรศาสตร์ซึ่งมันเป็นคนละแบบกันเลยนะ
ค่ะ
แล้วทำไมเราถึงอยากเข้าเศรษฐศาสตร์อ่ะ
อย่างแรกมันใช้คณิตสอบเข้าทั้งสองอันเหมือนกันมันก็
อืม
แบบอ่านหนังสือแล้วก็ทำตัวอะไรอย่างนี้แบบได้สองอย่างพร้อมกันอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อืม
คือ เศรษฐศาสตร์หนูชอบเลข
อืม
ในวันนี้น้องเนยก็มีความมั่นใจและตั้งเป้าหมายในคณะนิเทศศาสตร์และเลือกคณะเศรษฐศาสตร์สำรองไว้ โดยจะเข้าสอบข้อเขียนที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเร็วๆนี้ และรอผลการสอบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในเดือนมีนาคมนี้ครับ และสาวน้อยอีกหนึ่งคนที่เลือกจะทำตามความฝันในการเรียนภาษาญี่ปุ่น และทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษา เริ่มจากปรับเปลี่ยนแผนการเรียนในช่วงม.ปลาย เพื่อเตรียมพร้อมสู่คณะศิลปศาสตร์ และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง งานนี้ถึงจะไม่ง่ายแต่ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะล้มเลิกความฝันของน้องได้เลย ในปีนี้ก็ได้มีการวางแผนที่จะสมัครรับตรง เริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒในสัปดาห์หน้า และรอสมัครที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในเดือนมีนาคมนี้สำหรับคณะศิลปศาสตร์ภาษาญี่ปุ่น ส่วนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เป็นมหาวิทยาลัยที่ใฝ่ฝัน น้องพลอยก็จะพัฒนาตนเองและ upskill เพื่อยื่นคะแนนสอบในรอบแอดมิชชั่นครับ มาอีกฝั่งกับสาวที่ฝันอยากเป็นทนายความนั่นก็คือน้องอังนั่นเองครับ ในปีที่ผ่านมาถือได้ว่าน้องมีความมุ่งมั่นและตั้งเป้าหมายในการทำคะแนนของตัวเองได้เป็นอย่างดี
อังพอจะทราบไหมลูกว่าตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่มักจะพลาดแนวคำถามประเภทไหน
ก็ส่วนใหญ่จะเป็น true false ค่ะชอบแบบตัด choice แล้วก็เอ๊ะเหลือ2ตัวตัวไหนดีนะอะไรอย่างงี้ค่ะ
ข้อที่ถูกอาจจะเป็นผิด
ใช่ค่ะ
<laughs>
สำหรับปีนี้น้องก็ได้วางแผนการสอบที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยจะยื่นสมัครในเดือนมีนาคม และขณะนี้น้องของเราก็อยู่ในช่วงเตรียมตัวเพื่อสอบตรงคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปลายเดือนมกราคมนี้ครับ เห็นไหมครับว่าการวางแผนอาจจะทำให้เราไปถึงฝั่งฝันได้เร็วกว่าคนอื่น ถึงแม้ว่าเส้นทางนี้อาจจะพบเจออุปสรรคมากมาย แต่เราก็ขอส่งกำลังใจให้น้องๆทุกคนสู้ต่อไปครับ และเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังมีเพื่อนๆAdGang59 ให้ติดตามกันอีกว่าน้องๆจะวางแผนในชีวิตอย่างไร พักสักครู่เดียวแล้วกลับมาพบกันครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทาง Admission ปีนี้ น้องๆสามารถเดินไปพร้อมกับเพื่อนๆแอดแก๊งได้นะครับ อาจจะได้ทั้งกำลังใจดีๆและเทคนิคต่างๆตลอดเส้นทางการ Admission เลย น้องสมายก็เป็นอีกคนที่เครียดไม่น้อยกว่าเพื่อนๆเลยครับสำหรับคณะเภสัชศาสตร์ที่สมายเลือกก็มีการแข่งขันสูงและมีความกดดันในการทำคะแนนอยู่บ้าง
ก็แบบพักไงพัก เล่นเฟซเนี้ยเจออุ้ยคาถา เอาบ้างเลย พึ่งทางนี้เลยก็เลยแบบตอนนั้น ลุกเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ไปเลยทิ้งหาไปเลย
แต่จากการลองสนามสอบที่มหาวิทยาลัยบูรพา น้องสมายก็มีชื่อในรอบสัมภาษณ์และรอรุ้นในรอบแอดมิชชั่น และน้องจีนกับความฝันที่อยากเป็นหมอฟันก็ถือว่าความฝันของน้องชัดเจนมากเลยทีเดียวครับ
จินว่าหลายคนน่าจะมีปัญหาเหมือนจินนะ คือฟิสิกส์เป็นวิชาที่อ่านแล้ว ยังไงก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าพยายามจำสูตรให้ได้มากที่สุดอะค่ะ แล้วก็ พยายามเอาไป adapt กับข้อสอบ แต่ว่ามันก็ ยากเวอร์
ถึงแม้การลงสนามสอบที่มหาวิทยาลัยรังสิตผลออกมาไม่ได้เหมือนที่คาดหวังไว้ แต่ด้วยความฝันจินก็ไม่ย่อท้อ ยังคงมุ่งมั่นในการสอบ9วิชาสามัญและรอผลติดคณะที่ฝันในรอบกสพทเช่นกันครับ ส่วนน้องซูนสาวน้อยจากราชบุรีที่มาพร้อมกับเสียงเฮฮาเสมอ และมีความมุ่งมั่นในการเรียนภาษาอังกฤษที่ชอบเอามากๆ
วันแรกเราสอบ PAT 7ใช่ไหมคือเราไม่ได้สอบ PAT ก่อนหน้านี้ แล้วทีนี้พ่อก็บอกเออทำได้อยู่แล้วล่ะสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเออพ่อเนี่ยไปสอบฝรั่งเศสแหละพ่อก็บอกว่างั้นงานนี้คงต้องเดาแล้วแหละ
ถึงแม้จะติดรับตรงไปแล้ว2ที่ แต่ด้วยความฝันอยากเรียนสิ่งที่ตัวเองรัก น้องก็ขอสละสิทธิ์และเลือกสนามสอบต่อไป ก็ขอให้น้องซูนผ่านพ้นสนามสอบของมหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยศิลปากรไปได้ด้วยดีนะครับ และอีกคนที่เพิ่งผ่านสนามสอบสัมภาษณ์ไปหมาดๆกับน้องบิวที่สนใจการถ่ายรูปเป็นพิเศษ และฝันอยากเข้าคณะนิเทศศาสตร์ ในปีนี้น้องบิวก็ได้มีโอกาสพบปะทั้งเพื่อนๆและพี่ๆติวเตอร์ที่มอบทั้งเทคนิคและคำแนะนำต่างๆ
จุฬามันยากไปอะค่ะ ก็เลยแบบเอาอันนี้ไปเป็นโอกาสไว้ก่อน มันเปิดก่อนก็เลยส่งไปก่อน แล้วก็ค่อยไปต่อจุฬาอีกที
เพราะนิเทศจุฬาเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดมันใช้ PAT 1ค่อนข้างเยอะนะ
ใช่
ขั้นต่ำมันต้อง 25%ก็ประมาณ 75 คะแนน
ใช่
จาก 300นี่ทำได้อยู่แล้ว
ถึงกับร้องไห้ค่ะ
เออ
รวมถึงการตามฝันของตัวเองให้ชัดเจน จากการลองสนามสอบรับตรง ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาภาพยนตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และคณะนิเทศศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอบอกเลยว่าน้องเขามีความตั้งใจไม่แพ้ใครเลยครับ สุดท้ายกับน้องที่พกพารอยยิ้มไปทุกที่อย่างน้องแพรเซรินนั่นเอง และน้องแพรรอดก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบ่งเวลาจัดการบริหารการเรียนได้เป็นอย่างดี แถมยังตั้งใจรับฟังคำแนะนำดีๆจากพี่ๆเพื่อนๆ พร้อมทั้งส่งกำลังใจคนอื่นมาโดยตลอด
สำหรับแพรลอตนะคะ เว้นไปเยอะไหมคะ
45 ข้อเลยค่ะ อันนั้นก็เยอะไปแบบว่า
อันนั้นก็หมดทั้งชุดแล้ว
ข้อหนึ่งแล้วไป 45เลยอย่างงี้ไม่ใช่
และในวันนี้แพรลอตก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเลยทีเดียว ที่สามารถสอบติดรับตรงสาขาวิชาจัดการธุรกิจการบิน มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงไปได้ ซึ่งก็น่ายินดีเอามากๆเลยทีเดียวครับ ในปีนี้ก็ถือเป็นโค้งสุดท้ายของ AdGang59 แล้วนะครับ กับระยะเวลาอีกไม่นานบนเส้นทางการแอดมิชชั่นไม่ว่าจะเป็นสนามสอบตรงต่างๆ ที่น้องต้องเจอ รวมไปถึงวิชาสามัญที่เพิ่งผ่านพ้นไป เราก็ขออวยพรให้น้องๆผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้ด้วยดี และขอให้ผลคะแนนออกมาอย่างที่น้องตั้งใจ ติดคณะในฝันกันทุกคนนะครับ
พี่นัตตี้คะถึงแม้น้องๆบางคนนะคะเขาอาจจะปรับเปลี่ยนเส้นทางของตัวเองไปบ้างนะคะ แต่บอกเลยว่าสำคัญมากคือน้องเขาเนี่ยไม่ลดความมุ่งมั่นเลยแม้แต่นิดเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็ผลสอบของ GAT PAT ที่กำลังจะประกาศในวันที่ 12 มกราคมนี้นะคะ ยังไงพวกเราก็ขอให้น้องๆ เนี่ยได้คะแนนสูงๆ ดีๆ อย่างที่หวังไว้เลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ คะแนนออกมาแล้วเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ยังไงกันบ้างก็อย่าลืม inbox มาคุยกับพวกพี่ๆนะจ๊ะ
มากันเลยค่ะพี่ปั๊มถึงเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ
เรามาดูกันเลยค่ะกับ 9 เคล็ดลับการเตรียมตัวสอบ admission ที่เราเอามาบอกเนี่ยเราเอามาบอกตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ต้นปีเลย น้องๆ จะได้มีเวลาเตรียมพร้อมได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ใช่ ใช่ ถ้าเรานะคะ ยิ่งเตรียมพร้อมเร็วนะคะ ยิ่งลงมือทำเร็วๆเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอน
เย
ฉะนั้นมาที่เคล็ดลับข้อแรกเลยค่ะ
้
ข้อที่1นะคะน้องๆเนี่ยจะต้องมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นแน่วแน่ บอกเลยว่าน้องๆนะคะ จะต้องมีความขยันเราเนี่ยต้องสร้างกำลังใจในการอ่านหนังสือให้กับตัวเองเนาะและที่สำคัญคือเอาชนะความเกียจคร้านไปให้ได้มานอนไม่เอา
โอ้โห คือถ้านอนแบบพี่วีนี่ไม่ได้นะ
นอนไปนอนมาตัวแตกอีกต่างหาก
แต่เราก็อย่าว่าพี่วีเลย เพราะว่าว่าพี่วีว่าตัวแตกเราก็รู้สึกแบบเอ๊ะเหมือนด่าตัวเองยังไงชอบกลนะคะ
เราก็ตัวแตกเหมือนกัน
เอาเป็นว่าข้ามเรื่องนี้ไป มาถึงข้อที่2นะคะ วิเคราะห์ตัวเองค่ะ เราจะต้องกลับมาดูกลับมาวิเคราะห์ตัวเองนะคะ ว่าเราชอบวิชาไหน และเราถนัดสาขาวิชาไหนบ้าง
ใช่แล้วค่ะ น้องๆนะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือเรียกมาสัก3อันดับนะคะ แล้วก็เลือกจากความถนัดของตัวเอง อย่าไปเลือกตามแบบอุ้ยเพื่อนคนนั้นชอบเพื่อนคนนี้ชอบหรือว่าตามกระแสนิยมนี่ไม่เอานะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ แบบนั้นนี่แย่เลยนะคะ
ใช่
มาถึงข้อที่ 3 ค่ะ วิเคราะห์สาขาวิชาที่จะสอบนะคะ เราก็เริ่มเลยค่ะพี่ปามเริ่มจากวิชาที่เราชอบนั่นแหละ แล้วเราต้องกลับมาดูว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เรามีพื้นฐานพอที่จะสอบวิชานั้นติดหรือเปล่า
ต้องบอกเลยว่าเราก็ต้องมาดูนะคะว่าวิชานี้นะโอ้ยเราต้องอ่านหนังสือยังไงเรามีเวลามากพอไหมที่เราจะอ่านหนังสือนะคะ ที่สำคัญเนี่ยต้องดูด้วยว่าคู่แข่งหรือว่าการแข่งขันเนี่ยสูงมากแค่ไหนนั่นเอง
แล้วเราก็มาจัดอันดับเลยค่ะพี่ปามเราก็เริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
จากวิชาที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราทำได้ หรือวิชาที่เราคิดว่าเราอยากจะเข้าจริงๆเราก็วางไว้เป็นอันดับหนึ่งและกลับมาวิเคราะห์ลองอ่านดูค่ะว่าเราสามารถมีความสามารถพอที่จะอ่านแล้วสอบติดไหมถ้าสมมุติว่าน้องๆมั่นใจว่ายังไงก็ไม่ติดแน่นอนค่ะก็ถัดมาเป็นอันดับ 2 และอันดับ3ไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ ใช่เลื่อนลงไป มาที่ข้อที่4ค่ะ การเตรียมความพร้อมนะคะ น้องๆเนี่ยก็ควรจะเตรียมตัวอ่านเพื่อที่จะอ่านหนังสือนะจ๊ะ ไม่ว่าหาหนังสือทุกเล่มเลยที่เราจะต้องใช้อ่านนะคะ หรือว่าหาอาจารย์หาคุณครูหาเพื่อนๆเนี่ยมาให้ติวนะคะ ที่สำคัญเนี่ยถ้าสมมติเรามีเวลาว่างนะจ๊ะก็ลองจัดห้องค้นห้องดูว่า เอ๊ะ เรามีดินสอมีปากกาเอาไว้เตรียมสำหรับทำจดเลคเชอร์จดโน้ตอะไรอย่างนี้ก็ได้
มาถึง 5 ค่ะ วางแผนการใช้ชีวิตนะคะ เราจะต้องกลับมาดูด้วยค่ะว่าเอ๊ะอนาคตเนี่ยเราจะทำอะไร
อืม ค่ะ
อะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็น ลอง plan ดูค่ะ
อืม
แล้วก็พยายามหาเวลาในการอ่านหนังสือตะลุยทำโจทย์เก่าๆให้เยอะๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะมาที่ข้อที่6นะคะวางแผนการอ่านหนังสือต้องบอกเลยว่าจุดนี้เนี่ยสำคัญมากบางทีนะคะการวางแผนเนี่ยถ้าสมมติจะติดไม่ติดอยู่ที่ตรงนี้เลยนะ
Yeah. อืม
น้องๆเนี่ยก็ควรจะดูนะคะว่าโอเคเราเนี่ยจะอ่านอันไหนลำดับก่อนหลังมาเลยและที่สำคัญนะคะพี่แนะนำว่าเราเนี่ยควรจะเริ่มอ่านจากวิชาที่เราชอบหรือว่าถนัดที่สุดก่อนค่ะ
ใช่ค่ะ หรือเลือกทำจากโจทย์หรือข้อสอบเก่าๆที่ง่ายๆก่อนค่ะ เพื่อสร้างกำลังใจให้ตัวเองในการอ่านหนังสือวิชาต่อไป
ใช่ เย่ อืม
แต่อย่าลืมนะคะ ต้องวางแผนการอ่านอย่างเหมาะสมกับเวลาที่เหลือก่อนที่เราจะสอบกันด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะมาถึงข้อที่7นะคะงดเว้นกิจกรรมอื่นชั่วคราวค่ะไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมแชท
อืม
Facebook คุยโทรศัพท์นานๆหรือว่าไปดื่มไปเที่ยวไปกินโอ้โหทุกอย่าง
ไม่ได้เลยนะ
ต้องงดไว้ก่อนนะจ๊ะถ้าเราเนี่ยใช้เทคโนโลยีให้เป็นนะคะชีวิตเราก็จะดีๆนั่นเอง
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าน้องๆรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตฉันน่าเบื่อเหลือเกิน มันเศร้ามันเครียดนะคะ
ค่ะ
น้องๆก็ลองผ่อนคลายค่ะ
อืม
ด้วยการออกกำลังกาย
อืม
การออกกำลังกายนะคะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ นอกจากจะช่วยเราเนี่ยผ่อนคลายแจ่มใสแล้ว
ค่ะ
ร่างกายของเรายังแข็งแรงด้วย
ใช่
หรือนั่งสมาธิค่ะ ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยจิตใจสงบขึ้นเช่นกันค่ะ
ข้อที่ 8 ค่ะ เทคนิคการอ่านหนังสือนะจ๊ะ ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยอย่าปล่อยให้ตัวเองว่างนะคะ เพราะพอว่างแล้วเราก็จะขี้เกียจ จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแชท
อืม
จะคุยกับเพื่อน จะนู่นจะนี่จะนั่น บอกเลยว่าถ้าน้องๆนะคะ เปลี่ยนนิสัยตัวเองใหม่ พกหนังสือไปไหนพกตลอดเวลา และเราว่างปุ๊บก็เอามาเปิดอ่านหน้า
อืม
สร้างนิสัยความขยันให้กับตัวเองด้วย
นี่ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่
และน้องๆ คะ เราเนี่ยต้องลองที่จะสนุกนะคะ ไปกับสาระหรือว่าโน้ตสำคัญที่เราได้จดไว้ และที่สำคัญห้ามทำแบบนี้ค่ะ
อืม ยังไงคะ
ไม่ว่าจะเป็นการดูทีวี ดูหนัง
อืม
ฟังเพลง แชท
อืม
เล่นโซเชียล ไปพร้อมกับการอ่านหนังสือ
โอ้โห
เราจะต้องโฟกัสกับการอ่านหนังสือนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีสมาธินะคะ เราอาจจะไม่สามารถจำเนื้อหาของหนังสือได้
ค่ะ ใช่เลย ต้องบอกว่าพี่ปั๊มเคยเป็นแล้วก็สอบตกตามนั้น
จริงเหรอ โห ยินดีด้วยนะคะ
<laughs> ก็ไม่ควรทำนะคะน้องๆ เพราะพี่ทำมาแล้วนะคะ ก็พี่ก็บอกว่าไม่ควรทำ
นี่ค่ะ ผู้ใหญ่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อน
ใช่พี่เคยทำแล้วสอบตกอย่าทำนะจ๊ะ มาที่ข้อสุดท้ายแล้วค่ะพี่นัตตี้
ค่ะ
ข้อที่ 9 ค่ะ สร้างกำลังใจให้ตัวเองอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ
วู
ต้อ้งบอกเลยว่าไอระยะเวลาที่เราเนี่ยจะมาอ่านหนังสือนะคะ เราจะพบอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความเหงา ความหาว ความง่วง ความเบื่อหน่าย โอ๊ยทุกสิ่งทุกอย่างขี้เกียจ ฉันแบบเบื่อมากเลยค่ะพี่นัตตี้
เข้าใจค่ะ เพราะว่าอารมณ์หรือ feeling พี่ปั๊มนี่ส่งมาถึงพี่นัตตี้เลยนะคะ
ค่ะ
บอกเลยว่าอารมณ์พี่ปั๊ม
<laughs> ค่ะ
strong มากจริงๆ
inner ค่ะ inner น้อง
inner เยอะมากจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
น้อง born to be มากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เราจบเรื่องนี้กันไว้นะคะ มาเข้าสู่สาระกันต่อค่ะพี่ๆนะคะก็อยากจะช่วยน้องๆให้หากิจกรรมที่ทำให้น้องๆเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้น
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเดินออกมาจากห้อง
อืม ค่ะ
สูดอากาศเข้าลึกๆเพราะบางทีการที่เราอยู่ในห้องเดิมๆหมกตัวแต่ที่เดิมๆเนี่ยบางทีมันจิตตกเหมือนกันนะ
ค่ะ จริงมันเครียดนะพี่อะเป็น
มันเครียดใช่หรือถ้าสมมติว่าน้องๆเครียดรู้สึกเหงานะคะ
อืม
ก็เดินออกไปพูดคุยกับครอบครัว
ค่ะ
เล่นกับสัตว์เลี้ยงก็ได้ หรือว่าเล่นดนตรีค่ะ แล้วค่อยกลับมาเริ่มอ่านใหม่และที่สำคัญนะคะ เราจะต้องเชื่อมั่นตัวเองเข้าไว้ค่ะว่าเราทำได้
อืม ใช่แล้วแล้วเราก็ต้องหมั่นสร้างกำลังใจให้ตัวเองสม่ำเสมอและตลอดเวลาด้วยนะจ๊ะจะได้ happy สดใส
แล้ววันนี้ก็หมดแล้วนะคะกับ 9 เคล็ดลับเตรียมตัวเพื่อสอบ Admissions วันนี้เราก็มาฝากกันเป็น 9 ข้อที่เรียบร้อยก็หวังว่าน้องๆจะสามารถนำไปใช้กันได้นะจ๊ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
และเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้เสมอค่ะ ในรายการ Admissions Gang ของเราทางช่อง
ค่ะ
TruePlookpanya First Run 11 โมงค่ะ
ใช่แล้วสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้นะคะร่วมแบ่งปันความรู้โดยยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลเพื่อนทุกลมหายใจจ้า
และ CP เมจิชีวิตดีมีได้ทุกวั
เย้สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะคะได้ที่แฟนเพจ
น
Facebook ของเรา Admissions by TruePlookpanya หรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของเราก็คือ www.trueplookpanya.com จ้า
ซึ่งน้องๆ สามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ Channel YouTube ของเรา นั่นก็คือ TruePlookpanya Channel นั่นเองจ้า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะส่วนสัปดาห์หน้านี้นะคะเรามีคำแนะนำดีนะคะมาฝากน้องๆที่อยากจะเข้าคณะทางด้านดนตรีหรือว่าศิลปะต่างๆไม่ว่าจะเป็นมัณฑนศิลป์นะคะศิลปกรรมอะไรอย่างนี้
นี่แล้วยังไม่หมดนะคะ เราจะมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำการเตรียมตัวสอบและเคล็ดลับต่างๆ อีกมากมาย
ใช่แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยเฮ้ยมันหมดเวลาจริงๆอะพี่นัตตี้เราสองคนเนี่ยจะต้องล่ำลาจากกันไปก่อน
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าครั้งหน้าเราก็จะมามอบความรู้ให้กับน้องๆกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไป่ก่อน
ใช
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ